สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับช่องบ้านที่ดิน108 Channel แล้วก็เว็บไซต์บ้านที่ดิน108.com นะครับมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะที่ดินของเราแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับถนนหินกองนครนายกนะครับเส้นหินกองนครนายกนะครับขอย้ำนะครับ เป็นถนนเส้นหินกองนครนายกซึ่งอยู่กับติดกับถนนเส้นสายหลักนะครับซึ่งเป็นถนน4เลนนะครับอยู่ตำบลคลองเรือนะครับอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับก็คืออยู่บน เส้น สายหลักก็คือถนน4เลนที่มาจากนครนายกนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามาจากนครนายกก็จะผ่านอำเภอบ้านนาแล้วก็ จะก่อนจะถึงอำเภอวิหารแดงนะครับวิหารแดงก็ที่ดินของเราอยู่ ฝั่งขวามือนะครับถ้ามาจากฝั่งหินกองนะครับก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับที่ดินของเรานะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นก็คือเส้นที่ไป จังหวัดนครนายกนะครับไปอำเภอบ้านนานะครับถ้าฝั่งนี้ก็มาจากอำเภอวิหารแดงแล้วก็ หินกองนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เข้ามานะครับที่ดินของเรานะครับอยู่ติดกับถนนสายหลักเส้นนี้เลยนะครับถนน เส้น4เลนนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ ถนนของเรานะครับนี่ฮะอันนี้ถนนสาธารณะนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูรอบๆแปลงที่ดินนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงแล้วนะครับคุณผู้ชมดูจากภาพมุมสูงแล้วก็จะเห็นได้ว่าที่ดินของเรานะครับรูปแบบ
บ้านนา หินกอง
แปลงที่ดินนะฮะเดี๋ยวผมจะ อธิบายรายละเอียดว่าที่ดินของเราเป็นแบบไหนอย่างไรใน รูปแปลงที่ดินแล้วก็ในแปลงที่ดินมีอะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับที่ดินของเรานะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับในแปลงที่ดินมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสำรวจและก็รีวิวไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ จากที่คุณผู้ชมดูจากภาพมุมสูงนะครับ ถ้าดูจากรูปแปลงแล้วก็ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยซะทีเดียวนะครับ
บ้าน
ก็จะเป็นรูปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ก็
แล้วก็
เป็นบ้านพักนะครับหนึ่งหลังมี
ครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันนะครับว่าในที่ดินมีอะไรบ้างนะครับนี่ฮะนี่ก็จะมีบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับคุณผู้ชมครับก็ท่าน
เป็นบ้าน น็อกดาวน์
เจ้าของแปลงที่ดินแล้วก็รีสอร์ทแล้วก็สวนอาหารแล้วก็ บุญมาคาเฟ่นะครับที่ท่านเจ้าของได้
ตอนที่เป็นบ้านพัก
ปลูกแล้วก็ได้ดำเนินธุรกิจ
ข้างหลังก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ
นะฮะได้ทำไว้แล้วนะครับซึ่ง รูปแบบก็ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะมีนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมสำรวจนี่เป็นรีสอร์ทนะครับซึ่งคุณผู้ชมฮะใบอนุญาตก็มีถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านเจ้าของที่ดินนะครับเจ้าของธุรกิจนะครับเรียกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมซื้อนะครับก็ จะได้ธุรกิจทั้ง3อย่างนะฮะก็ นี่ก็ไฟ3เฟสนะครับเข้ายังแปลงที่ดินนะครับเข้ายังรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทนะครับซึ่งมีทั้งหมด20ห้องนะครับ ข้างบน5นะครับข้างล่าง5นะครับ แล้วก็มีบ้านน็อกดาวน์อีกหนึ่งหลังนะครับ เรียกได้ว่ารีสอร์ทถ้าคุณผู้ชมซื้อนะครับก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนหรือ ต่อยอดในการทำรีสอร์ทก็ได้นะครับซึ่งรีสอร์ทนี้ก็ ท่านเจ้าของได้ ให้บริการนะครับในช่วงที่ทำธุรกิจนะครับก็เรียกได้ว่าหลังหนึ่งก็ ห้องหนึ่งก็500นะครับ500 300นะครับ ถ้าชั่วคราวก็อาจจะ300นะครับถ้าค้างคืนก็อยู่ที่500บาทนะครับถึง700 บาทเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนเส้นสายเมนหลักนะครับซึ่งเป็นถนน4เลนนะครับซึ่ง เส้นบ้านนาหินกองนะครับหรือเขาเรียกว่าเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นหินกองนครนายกนะครับซึ่งเรียกว่าถนนเส้นนี้ขยายเป็น4เลนนะครับเรียกว่ามีความเจริญอยู่ข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ รีสอร์ทนะครับก็เรียกว่ามีทั้งหมด20ห้องนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาต่อยอดได้แต่ว่าในห้องนี้บังเอิญว่าท่านเจ้าของไม่ได้อยู่นะครับท่านเจ้าของบอกว่าสามารถรีวิวได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ ทำความสะอาดแล้วก็ไม่ได้ ปรับตกแต่งอะไรเพื่อที่จะเตรียมให้ผมมารีวิวได้เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากท่านเจ้าของได้ เพิ่งเลิกกิจการมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนี่เองนะครับก็อาจจะรกสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับก็ ดูจากสภาพของจริงเลยนะฮะแล้วก็มี ต้นไม้ใบหญ้าอาจจะแห้งสักนิดนึงนะครับก็คง ท่านเจ้าของท่านใหม่นะครับถ้าสนใจนะครับมาซื้อมาดูมาชมแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถที่จะมาต่อรองพูดคุยในเรื่องของราคานะครับ ได้เลยนะครับเพราะว่า กิจการทั้งหมดนะครับก็เรียกว่านี่ฮะกิจการที่เป็นรีสอร์ทส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะมาต่อยอดเป็นชั่วคราวหรือเป็นรายเดือนนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมา
ชั่วคราวก็ได้หรือรายวันรายเดือน ทำได้หมดนะครับเนี่ย สามารถที่จะ
ทำกำไรหรือรายได้จากส่วนของที่เป็นรีสอร์ทนะครับซึ่ง
ดูบรรยากาศห้องก็
ผมจะให้คุณผู้ชมดูจาก
เลยนะครับเนี่ย
การรีวิวไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกับผมนะฮะก็เรียกได้ว่านี่ก็คือเป็นรีสอร์ทนะครับส่วนหนึ่งก็คือ
เฟอร์นิเจอร์ ทุกห้อง เป็นรายเดือนก็ได้นะครับ
มี 2ชั้นนะครับบริเวณด้านล่าง 5นะครับ5ห้องนะครับข้างบน5ห้องนะครับคุณผู้ชม
รายเดือน
ก็ บริเวณด้านล่างก็อาจจะรกนี่ฮะนี่มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำบริเวณที่อยู่
ห้องน้ำนะครับ
ครับ
นี่
ที่อยู่ด้านข้างก็ไว้รองรับสำหรับที่เป็นร้านอาหารนะครับ
ห้องน้ำสำหรับ มีฉุกเฉิน
ก็เดี๋ยวเนี่ยฮะร้านอาหารก็จะมีห้องน้ำเนี่ยครับห้องน้ำหญิงชายนะครับมีฝั่งละ2ห้องนะครับ ห้องน้ำหญิงชายนะครับก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมก็ถ้า มาทำ กิจการที่ถ้าซื้อ
ห้องน้ำหญิงชาย
กิจการทั้งหมดนี้นะครับเรียกได้ว่ามาต่อยอดได้เลยนะครับก็จะมีร้านอาหารส่วนหนึ่งนะครับก็มีรีสอร์ทส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคาเฟ่สำหรับร้านกาแฟนะครับนั่งชิลๆอยู่ริมถนนนะครับ
ที่
บริเวณที่ เป็นคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าอยู่ติดถนนนะครับก็คงต้องมารีโนเวทมาปรับแต่ง ในแบบที่เป็นสไตล์ของคุณผู้ชมที่สนใจในที่ดินรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับสามารถมาต่อยอดหรือ
มีรั้วรอบขอบชิด
จะปรับ ตามความต้องการของผู้ชมนะครับว่าจะทำในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับคุณผู้ชม
มานะครับ
บริเวณนี้นะครับท่านเจ้าของก็ไว้สลับทำเป็นที่พักฮะทำ ก็เป็นห้องกระจกนะครับคุณผู้ชมอยู่ติดกับร้านอาหารฮะ
อันนี้ก็สามารถที่จะทำห้องเพิ่มได้นะห้องพัก
ร้านอาหารก็จะอยู่ ถัดไปจากนี้นะครับเดี๋ยว
เป็นห้องนอนห้องพักได้เลย
เราไปดูพร้อมๆกันนะครับ อาจจะรกสักนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็คือหมายถึงว่าท่านเจ้าของก็ไม่ได้เก็บ
สองหลัง
แล้วก็ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะให้เรามารีวิวเลยนะครับแต่ว่าท่านเจ้าของบอกว่าขายตามสภาพความเป็นจริงเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากิจการทั้ง3อย่างสามารถที่จะมาต่อยอดได้เลยนะครับ
นอนได้
ก็ดูรีวิวไปพร้อมๆกันครับนี่ฮะส่วนที่เป็นร้านอาหารนะครับช่วงที่เป็น
สองห้อง
ร้านอาหารก็ นะฮะนี่รูป ร้านอาหารในช่วงที่
พื้นที่โล่งๆ
ช่วงนี้ก็คือหมายถึงว่าท่านเจ้าของได้ปิดกิจการไปแล้วนะครับที่เป็นส่วนของบริเวณที่เป็นร้านอาหารนะครับ
เป็นร้านอาหารได้นะครับตรงนี้
คุณผู้ชมครับที่ดินของเราลืมแจ้งคุณผู้ชมไปเลยว่าที่ดินของเราแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่
สำหรับ พื้นที่ตรงนี้สามารถทำเป็นร้านอาหาร นะครับ
ตำบลคลองเรือนะครับอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับคุณผู้ชม
ร้านหมูกระทะ
บนพื้นที่นะครับ
บริเวณนี้
โดยโฉนดของเรานะครับมีทั้งหมด
เออ
สองโฉนดนะครับ
นี่ฮะเป็นร้านอาหาร
ก็คือส่วนแรกนะครับก็มีพื้นที่ทั้งหมด2ไร่
อ๋อเดิมนะเจ้าของก็ทำเป็นร้านอาหาร
นะครับ ขออภัยครับบริเวณที่เป็นโฉนดใบแรกนะครับนี่ครับ1ไร่2งานนะครับ82 ตารางวานะครับแต่ก็
คือ
โดยสลักหลังนะครับก็แบ่งให้
บรรยากาศดีด้วย นี่ฮะ
เป็นทางสาธารณะไปที่ 52 ตารางวานะครับก็จะเหลือพื้นที่1 ไร่2 งาน30 ตารางวานะครับแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังนะครับก็มีพื้นที่ทั้งหมด1ไร่นะครับ
เป็นโฉนด ที่จอดรถจอดลาก็สะดวก
ที่เป็นด้านหลังนะครับรวมแล้วโฉนด2ใบนะครับ 2แปลงนะครับก็มีพื้นที่ทั้งหมด 2 ไร่
เข้าออกได้สองทาง ดูเลยด้านโน้นแล้วก็ด้านนี้
2งาน30ตารางวานะครับก็คือ2 ไร่ครึ่งนะครับ
อันนี้ก็ทำเป็นร้านอาหารได้เลย
ก็เรียกได้ว่าที่ดินพร้อม กิจการนะครับ2ไร่2งาน2ไร่ครึ่งนี้นะครับอยู่ติดกับถนนนะครับโดยนี่ฮะบริเวณที่เป็นด้านหน้าของร้านอาหารนะครับก็คงต้องมา
อยู่ติดถนนเลยนะครับ ที่โซนที่เป็นร้านอาหาร
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาต่อยอดนะครับทำเป็นร้านอาหารในแบบฉบับของคุณผู้ชมเองก็ได้นะครับเรียกได้ว่าทำเป็นห้องแอร์ก็ได้นะครับ
โรงแรม โอ้มีให้พร้อมแล้วเนี่ยเนี่ยฮะ
ก็คงต้องมารีโนเวทแล้วก็มาปรับแต่งนะครับในแบบที่เป็นสไตล์ของคุณผู้ชมนะครับ ก็เรียกได้ว่าพื้นที่2ไร่ 2 งานนะครับ30
โซนที่เป็นร้านอาหาร
ตารางวานะครับ
คาเฟ่
2ไร่ครึ่งนะครับ โดยหน้ากว้างนะครับคุณผู้ชมครับหน้ากว้างอยู่ที่ ประมาณ70เมตรนะครับเรียกว่าหน้ากว้างกว้างทีเดียวนะครับแล้วก็ลึกไปประมาณ55เมตรนะครับโดยพื้นที่2ไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็ที่ดินของเรานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเรือนะครับอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดนครนายกนะครับซึ่งไปวิหารแดงก็ ระยะทางก็2กิโลนะครับก็คืออยู่ในเขตอำเภอวิหารแดงนะครับที่ดินของเรานะครับแล้วก็ไปอำเภอบ้านนาก็ระยะทางอีกประมาณ ไม่ถึง10กิโลนะครับเรียกได้ว่าที่ดินของเราแปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนเส้นหินกองนครนายกนะครับซึ่งเรียกว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนนะครับและก็โดยที่ เฉพาะที่สำคัญมีกิจการทั้งหมด3กิจการอยู่ในที่ดินแปลงเดียวกันนะครับนี่ฮะที่ส่วนที่เป็นรีสอร์ทนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่มาต่อยอดทำเป็น บ้านพัก รายเดือนก็ได้หรือรายวันนะครับซึ่งเป็นห้องชั่วคราวหรือรายวันรายเดือน ก็พร้อมที่จะต่อยอดทำธุรกิจได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี่ฮะบริเวณด้านในอาจจะรกสักนิดนึงนะครับก็ท่านเจ้าของ ที่ดินก็บอกแล้วว่า ขายตามสภาพพื้นที่จริงซึ่งไม่ได้รดน้ำไม่ได้มาดูแลนะครับซึ่งได้เลิกกิจการไปประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็อาจจะรกสักนิดนึงแล้วก็ ต้นไม้ใบหญ้าอาจจะรกแล้วก็แห้งแล้งนะครับคุณผู้ชมก็คงต้องมารดน้ำนะครับดูแลเอาใจใส่นะครับก็คงจะเขียวชอุ่มแล้วก็ปลูก นะครับ หญ้าหรือทำเป็นนะครับ พื้นที่ที่เป็นสีเขียวไม่ยากนะครับคุณผู้ชมบนพื้นที่ทั้งหมด2ไร่2งาน30ตารางวานะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะครับส่วนที่เป็นร้านกาแฟส่วนสุดท้ายนะครับที่อยู่ในที่ดิน ผืนนี้นะครับเรียกได้ว่าที่ดินพร้อมกิจการทั้งหมด3กิจการหลังจากที่คุณผู้ชมดู ที่เป็นส่วนของเป็นรีสอร์ทนะครับส่วนที่เป็น ร้านอาหารนะครับนี่ฮะแล้วก็นี่ฮะส่วนที่เป็นร้านคาเฟ่นะครับอยู่ติดกับถนนเลยนะครับซึ่ง ก็เรียกได้ว่าท่านเจ้าของที่ดินนะครับก็อาจจะในมุมมองนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าอาจจะหันหน้าที่คาเฟ่หันหน้าไปทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือหันหน้าไปทางภูเขานะครับส่วนตัวผมแล้วในไอเดียมุมมองผมมองว่าถ้าอยากจะทำก็คงต้องให้หันหน้าเปิดกว้างไปทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งถนนนะครับแล้วก็ฝั่งทางที่เป็นภูเขานะครับ เรียกได้ว่านั่งชิวๆริม ถนนนะครับ แล้วก็อยู่ในห้องแอร์นะครับจิบกาแฟ ร้านคาเฟ่ที่อยู่ริมถนนเนี่ย สามารถที่จะ ทำให้เกิดรายได้ได้อย่างได้ไม่ยากนะครับถ้ามีไอเดียในมุมมองที่เรียกได้ว่า ทำ ในแบบฉบับที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ที่ไม่เหมือนใครนะครับร้านกาแฟร้านคาเฟ่เนี่ย ก็คงต้องอาศัยไอเดียที่ มีจุดเด่นนะครับเป็นจุดเช็คอินของผู้คนนะครับที่ผ่านไปสัญจรไปมานะครับสามารถที่จะมานั่งชิวๆจิบร้านกาแฟโดยเฉพาะอเมซอนในปั๊มปตท.ขายดิบขายดีนะครับแต่ว่าคุณผู้ชม บนพื้นที่ของตัวเองนะครับไม่ได้เช่านะครับมาซื้อ กิจการทั้งหมดนี้มาต่อยอดธุรกิจก็เรียกได้ว่าที่ดินแปลงนี้น่าจะเป็นที่ดินที่พร้อมที่จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ สนใจนะครับ ในแบบฉบับของตัวเองนะครับบนพื้นที่ทั้งหมด2ไร่2งาน30ตารางวานะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับบริเวณส่วนที่เป็น ร้านคาเฟ่นะครับร้านกาแฟนะครับชิลๆนะครับก็คงต้องมาปรับแต่งรีโนเวทใหม่นะครับ ในแบบฉบับของคุณผู้ชมเองนะครับใน ไอเดียในมุมมองของคุณผู้ชมนะครับน่าจะตอบโจทย์สำหรับ คุณผู้ชมที่สนใจนะครับที่ดินที่มีกิจการอยู่แล้วนะครับมาต่อยอดหรือทำ เป็น ร้านค้าร้านอาหารร้าน กาแฟนะครับคาเฟ่นะครับแล้วก็รีสอร์ทนะครับมาต่อยอดได้เลยนะครับ บนพื้นที่ขนาดนี้นะครับหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับ70 เมตรนะครับลึกไป55 เมตรนะครับ เรียกว่ารูปแปลงที่ดินก็ หน้ากว้างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับถนนเส้นสายหลักนะครับคุณผู้ชมบนพื้นที่ขนาดนี้ท่านเจ้าของ บอกขายให้ในราคา 15 ล้านบาทนะครับ 15 ล้านบาทคุณผู้ชมครับขอย้ำนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านเจ้าของบอกขายให้ในราคา 15 ล้านบาท ฟังไม่ผิดนะครับที่ดินติดถนนใหญ่นะครับบนพื้นที่2ไร่ครึ่งนะครับ ขายราคาถูกขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมถูกกว่าราคาประเมินอีกนะครับซึ่งราคาประเมินนะครับคุณผู้ชมครับราคาประเมินอยู่ที่ ถ้าติดถนนเส้นสายหลักนะครับ ตารางวาละ 8,000 ถึง 20,000 นะครับคุณผู้ชมครับ ตารางวาละนะฮะ แล้วก็นี่คือราคาประเมินนะครับคุณผู้ชมราคา 8,000 ถึง 20,000 บาทนะครับโดยถ้าคุณผู้ชม ถ้าราคาประเมินนะครับตามหลักของ นักขายซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ถ้าราคาประเมินคูณด้วยสมมติว่าราคาประเมินแปลงนี้ 10,000 นะครับคูณด้วย2เท่าถือว่าถูกนะครับถ้า3เท่าถือว่าก็ยังถือว่าซื้อขายได้แต่ถ้า5เท่าถือว่าแพงนะครับแต่ว่า ราคาท่านเจ้าของบอกขายนี้ราคาตามท้องตลาดนะครับถ้าคูณด้วย 20,000 ตารางวาละ 20,000 นะครับก็ตกไร่หนึ่งนะครับ ก็ ไร่ละ8ล้านนะครับซึ่งเรียกว่า8ล้าน2ไร่ครึ่งก็ตกประมาณ20ล้านแต่ท่านเจ้าของบอกขายพร้อมกิจการนะครับในราคาแค่15ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าถูกมากๆเลยนะครับแค่ราคาประเมินก็เรียกได้ว่า ขายในราคาที่ ถูกขนาดนี้คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อได้ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับในราคาแค่15ล้านบาทนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วที่ดินแถบที่บริเวณย่านนี้นะครับถ้าติดถนนสายหลักนะครับเส้นบ้านนา แถวเส้น นครนายก หินกองนี้นะครับไร่หนึ่งนะครับ ไร่ละ อย่างน้อยๆนะครับ6ล้านถึง10ล้านนะครับคุณผู้ชมครับ โดยเฉพาะแถบบริเวณนี้เขาขายกันอยู่ไร่หนึ่งก็ประมาณ8ล้านนะครับถ้า8ล้าน2ไร่ครึ่งก็ตก ประมาณ20ล้านนะครับแต่ถ้า6ไร่ครึ่งก็ประมาณ15ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับก็เฉพาะที่ดินก็คุ้มแล้วนะครับนี่มีกิจการพร้อมด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ใกล้ทำเลที่ตั้งที่ดีนะครับ อยู่ใกล้กับนะครับ จังหวัดนครนายกอยู่ห่างประมาณ 25 กิโลนะครับคุณผู้ชมถ้าห่างอำเภอบ้านนาก็ประมาณ 7-8 กิโลนะครับห่าง ตัว เส้นสายหลัก ก็คือเส้น สายหลักท่ากรุงเทพ นะครับมาจากกรุงเทพนะครับมายังแปลงที่ดินก็ระยะทางอยู่ประมาณ50กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจาก จังหวัดนครนายกก็ประมาณ25กิโลนะครับห่างจากสระบุรีก็ประมาณ35กิโลนะครับ อำเภอบ้านนาก็7กิโลแล้วก็วิหารแดงนะครับ อยู่ในเขตอำเภอวิหารแดงนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่2กิโลแค่นั้นเองนะครับ เรียกว่าอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีนะครับคุณผู้ชมก็ลองพิจารณา ตัดสินใจนะครับได้ไม่ยากนะครับ นี่ฮะบริเวณที่เป็นด้านหลังนี้นะครับเป็นถนนสาธารณะคุณผู้ชม ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะฮะหมุดท้ายแปลงที่ดินนะครับอยู่นี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาต่อยอดนะครับนี่ฮะวิวสวยๆแล้วก็มีภูเขานะครับ ที่บริเวณที่มองเห็นก็คงเป็นเขาชะโงกนะครับ เขาที่เป็นเขาใหญ่ฝั่งสระบุรีนครรอยต่อระหว่างสระบุรีและก็นครนายกนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่บึงน้ำหนองน้ำนะครับหรือสระน้ำที่อยู่บริเวณท้ายแปลงที่ดินนะครับ ลึกประมาณ4เมตรนะครับมีน้ำทั้งปีนะครับสามารถที่จะทำเป็นแพ ริมน้ำนะครับก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปลูกบ้านนกดาวนะครับสามารถที่จะมาตั้งได้ประมาณ10หลังนะครับ สามารถต่อยอดทำเป็นรีสอร์ทเพิ่มได้อีก10หลังนะครับมีอยู่แล้ว10นะครับ10ห้องนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถต่อยอดทำธุรกิจที่ เป็นรีสอร์ทได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสนใจก็อย่ารอช้านะครับคุณผู้ชม สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิป นะฮะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0883313003 นะครับแล้วก็ 0962829253 นะครับ รายละเอียดที่ผมและก็ทีมงานให้ไปอาจจะไม่ครอบคลุมครบถ้วนนะครับก็คง ต้องขออภัยณที่นี้นะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับบน ในช่อง YouTube ของเราบ้านที่ดิน108 Channel นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม